นะครับสวัสดีพี่ๆช่องทาง YouTube Dek Hiupra สวัสดีพี่ๆ Facebook Dek Hiupra ทุกๆท่านนะครับสวัสดีพี่ๆมงคลบารมีพระเครื่องหลวงปู่ทวดนะครับเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ EP 903นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจมงคลบารมีพระเครื่องหลวงปู่ทวดนะครับทุกๆท่านนะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมฝากกดคอมเมนต์กดถูกใจนะครับหรือกดติดตามนะครับสำหรับผู้ที่มาติดตามครั้งแรกด้วยนะครับสวัสดีครับ นะครับทางเพจเราให้นะครับ ความรู้เกี่ยวกับพระเครื่องนะครับในสายจังหวัดปัตตานีนะครับในสายเกจิแล้วก็แบ่งปันพระเครื่องในสายเกจิจังหวัดปัตตานีนะครับเป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทั้งต้องการความรู้หรือว่าแบ่งปันพระเครื่องก็สามารถติดตามได้ในไลฟ์สดนะครับที่นี่ที่เดียวนะครับที่นี่ที่เดียวนะครับไม่มีการแบ่งปันตามโพสต์นะครับในกลุ่มนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับใน inbox ก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นพระทุกรายการนะครับจะปาดหน้าไลฟ์ทั้งหมดนะครับซื้อขายหน้าไลฟ์ทั้งหมดนะครับสวัสดีพี่พันพฤกษ์นะครับสวัสดีครับ นะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านสวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวรอพี่ๆแฟนเพจนะครับก่อนนะครับขออนุญาตนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับพี่ๆแฟนเพจทุกท่านนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีพี่หนุ่กรด้วยนะครับสวัสดีครับพี่กิติศักดิ์นะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านขอบคุณไลค์รัวๆขอบคุณกดไลค์กดแชร์ขอบคุณที่ติดตามทุกค่ำคืนนะครับสวัสดีครับนะครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่าน
ฝากกดแชร์ด้วยนะคะพี่ๆทุกท่านนะจ๊ะ
นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ฝากกดแชร์กันนะคะ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดี
ขอแชร์รัวๆเลยน้องวีรวัฒน์ขอบคุณมาก
พี่ๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
นะคะสวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านจ้า
สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ นะครับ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 สวัสดีครับ นะครับ คือมันเป็นคำพูดของผมนะครับซึ่งติดมากนะครับ ได้โปรดอย่าล้อเลยแล้วกันนะครับนะครับนะครับนะ โอ้โหยุ่งมากวันนี้นะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านสวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับโอ้ไลค์รัวๆเลยมานะครับเริ่มเลยดีกว่านะครับมานะครับสวัสดีครับอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง EP 903นะครับเจอกันทุกค่ำคืนนะครับ สองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไปนะครับก็ สามทุ่มกว่าแหละ <laughs> นะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีพี่นันทวัฒน์ด้วยนะครับสวัสดีครับพี่รณภพนะครับสวัสดีพี่แม็กด้วยนะครับสวัสดีครับนะครับ <laughs> พอเห็นชื่อพี่แม็กยังไม่ได้ลื้อเลยยังไม่ได้ลื้อเลย นะครับยังไม่ได้ลื้อเลยนะครับมานะครับสวัสดีพี่สมศักดิ์ด้วยนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณทุกการกดแชร์นะครับขอบคุณมากๆนะครับวันนี้ก็จริงๆมันเป็นรุ่นที่ผมค่อนข้างที่จะคุยบ่อยนะครับแต่ปีนี้ยังไม่ได้คุยนะครับเป็นรุ่นหนึ่งที่ผมยังไม่ได้คุยปีนี้เพราะฉะนั้นเปิดศักราชปี 2566 นะครับ มาให้ความรู้สำหรับสะบ้าย้อยหรือเสิ่นเจิ้นนะครับ ซึ่งจริงๆสะบ้าย้อยผมเริ่มเล่นตั้งแต่องค์ละ250นะครับอันนี้ผมพูดเลยนะครับผมเล่นมาตั้งแต่8 ปีที่แล้วนะครับโดนเก๊มาก็นับครั้งไม่ถ้วน <laughs> นะครับโดนเก๊มานับครั้งไม่ถ้วนอันนี้บอกเลยตามความจริงโดนเก๊มานับครั้งไม่ถ้วนเพราะฉะนั้นนะครับเก๊หลากหลายฝีมือมีมากกว่าที่ผมโดนนะครับสะบ้าย้อยเนี่ยเล่าประวัติความเป็นมาก่อนนะครับอันนี้เอาความรู้ของส่วนตัวนะครับเท่าที่ผมทราบเนี่ยสะบ้าย้อยเนี่ยนะครับ หรือที่เขาเรียกว่าเสิ่นเจิ้นเนี่ย นะครับ เท่าที่เรียกว่าเสิ่นเจิ้นเนี่ยนะครับผมเกริ่นอย่างนี้ก่อนละกันเพราะว่าเดี๋ยวถ้าพูดไปเดี๋ยวพี่ๆเอ้ยจะงงคนเล่นใหม่ก็จะงง นะครับ บางครั้งนะครับเราจะไปเจอพระที่คล้ายๆสะบ้าย้อยนะครับอยู่ในกล่องของวัดจะง่ายนะครับบางครั้งเราไปเจอนะครับพระพิมพ์สะบ้าย้อยเนี่ยแหละนะครับอยู่ในกล่องของวัดอื่นนะครับ อยู่ในกล่องของวัดอื่นก็มีนะครับมืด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 แนวนี้ นะครับอยู่ในกล่องของวัดอื่นก็มีนะครับบางครั้งเราไปเจอพิมพ์สะบ้าย้อยนะครับ หลากหลายแบบนะครับ ผมก็เลยจะอธิบายอย่างนี้นะครับจริงๆลักษณะพิมพ์สะบ้าย้อยเนี่ยจริงๆพระพิมพ์สะบ้าย้อยเนี่ยนะครับจริงๆเป็นพิมพ์นะครับที่เป็นพิมพ์นะครับมีความเชื่อมโยงกับพระอาจารย์นองนะครับไม่มากก็น้อย นะครับไม่มากก็น้อยจริงๆพิมพ์นี้นะครับผมคิดว่าน่าจะถอดพิมพ์มาจาก บัวสองชั้นของอาจารย์นอง นะครับที่เป็นบัวรอบชั้นบัวฟ้ำแล้วก็บัวหายนะครับผมไม่มีของแท้ด้วยสินะครับมีแต่ของเคนะครับของอาจารย์นองอะนะครับ นะครับ นี่เดี๋ยวนะครับอันนี้เป็นของเคนะแต่ว่าผมจะให้ดูให้เข้าใจว่ามันจริงๆพิมพ์เนี่ยน่าจะถอดพิมพ์มาจากในลักษณะพิมพ์บัวฟ้ำบัวหายนะครับพิมพ์นี้ก็จะมีตะกรุดอยู่ข้างล่างนะครับเป็นพิมพ์ของอาจารย์นองวัดไซขาวนะครับ จริงๆสองพิมพ์นี้ไล่เลี่ยกันนะครับสวัสดีพี่ไก่ด้วยนะครับสวัสดีครับจริงๆสองพิมพ์นี้มันไล่เลี่ยกันนะครับเท่าที่ผมทราบเนี่ยนะครับจริงๆเป็นลักษณะพิมพ์ที่สร้างง่าย นะครับอันนี้ตามความรู้ของผมนะใครจะมีความรู้ยังไงก็สามารถถกเถียงได้แต่ว่าผมยึดมั่นในความรู้ของตัวเองนะครับส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าผมก็เล่นกันมาค่อนข้างนานนะครับซึ่งเป็นพิมพ์ที่สร้างง่ายนะครับคำว่าสร้างง่ายคือเข้าใจคำว่าสร้างง่ายนะครับสร้างง่ายคือในที่นี้นะครับก็คือ อาจารย์ติมวัดจะง่ายไปสร้างง่ายกับวัดต่างๆนะครับเพื่อที่จะนำเงินนะครับบูรณวัดอาจารย์นองวัดไซขาวไปสร้างให้กับวัดพิชัยญาติเพราะตอนที่ไปวัดพิชัยญาติเนี่ยนะครับที่กรุงเทพเนี่ยวัดได้ทรุดโทรม ก็เลยเอาเตารีดนะครับเนื้อเมฆปัดของปี05ของอาจารย์ติมมาตอดพิมพ์นะครับทำเป็นหลังแหง่นขึ้นมาแล้วสร้างให้กับวัดพิชัยญาติคำว่าสร้างง่าย นะครับความหมายที่ผมพูดคำว่าสร้างให้ก็คือประมาณนี้นะครับถ้าเข้าใจก็นะครับถ้าไม่เข้าใจเนี่ยต้องรีบทำความเข้าใจนะสวัสดีลุงหมูด้วยนะครับสวัสดีพี่นายจักรพัฒน์นะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านสวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับสวัสดีพี่ๆดาจุนนวลด้วยนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ903นะครับยินดีต้อนรับสู่เพจมงคลบารมีพระเครื่องหลวงปู่ทวดทุกท่านนะครับ ทีนี้พอเข้าใจคำว่าสร้างง่ายแล้วนะครับพี่ๆจะเข้าใจในสิ่งที่ผมอธิบายแล้ว นะครับการสร้างง่ายนะครับก็เป็นการที่นะครับ เป็นการที่ บางวัดเนี่ยยังไม่มีพระที่เป็นพิมพ์หลวงปู่ทวดเป็นของตัวเองนะครับก็เลยเกิดการสร้างง่ายขึ้นมานะครับซึ่งพิมพ์นี้เท่าที่ผมทราบเนี่ยเป็นการสร้างง่ายแบบนั้น นะครับแล้วก็ พ่อท่านหวานเนี่ยนะครับ หรือวัดสะบ้าย้อยเนี่ย นะครับวัดสะบ้าย้อยเนี่ยนำพระชุดนี้ไปแล้วก็สร้างกล่องขึ้นมานะครับแล้วมีคนทำบุญนะครับออกจากวัดนะครับมีตัวจีนมาลงนะครับแล้วทำบุญไปขึ้นเครื่องบินไปนะครับเครื่องบินตกนะครับรอดตายนะครับแจ้งมาทางไทยนะครับทุกคนรู้ข่าวนะครับรอดตายด้วยนะครับสะบ้าย้อยหรือเสิ่นเจิ้นนะครับลงข่าว นะครับทีนี้ทำให้โด่งดังนะครับวันที่โด่งดังเนี่ยพระในวัดยังมีอยู่นะครับอัปเดตราคาจากองค์ละ100ขึ้นมาเป็นองค์ละ500นะครับโดยทันทีนะครับทำให้มีคนไปเช่าจากวัดเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับในยุคนั้นนะครับถือว่าโด่งดังนะครับแต่เราเจอพิมพ์นี้ในกล่องอื่นนะครับก็แปลกก็ไม่แปลกครับ นะครับในวัดอื่นก็ไม่แปลก นะครับแล้วก็ตอดพิมพ์นะครับแล้วออกวัดก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าการสร้างง่ายไม่ได้สร้างเยอะ นะครับพอสบายย้อยหมดนะครับจำหน่ายหมดนะครับก็เลยสร้างปี 40 ขึ้นมาปี 40 ก็มีเนื้อแดงมีเนื้อโลหะมีเนื้อพิเศษขึ้นมานะครับเพื่อนำเงินไปสร้างอุโบสถอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนั้นคือทางวัดสร้างเอง นะครับ มันจะต่างกับสร้างง่ายแล้ว นะครับคือทางวัดสร้างเอง นะครับนี่คือประวัติความเป็นมานะครับคร่าวๆนะครับของสะบ้าย้อยนะครับทำให้ปัจจุบันเนี่ยการเล่นเนี่ยนะครับคนเล่นเก่งขึ้นเยอะนะครับของเก๊ก็มากมายแต่คนเล่นเก่งขึ้นเยอะเพราะฉะนั้นก็นะครับผมบอกแล้วนะครับ พี่จำคำพูดไว้นะครับว่าคนที่เล่นพระคนที่สะสมพระนะครับ นั่งถามคนอื่นแพ้ศึกษาเอง นะครับต่อให้วันนี้เราไม่เป็นก็ตามนะครับแต่เราศึกษาไปเรื่อยๆเราทำความเข้าใจไปเรื่อยเดี๋ยวเราก็เป็น นะครับเราถามคนอื่นไปนะครับความรู้แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันความรู้ผมก็ไม่เหมือนกันความรู้นายกก็ไม่เหมือนกันความรู้นายกก็ไม่เหมือนกันแต่ละคนก็มีอาจารย์สอนมาก็ไม่เหมือนกัน นะครับบางคนอยากขายก็ความรู้ก็มั่วเอานะครับบางคนก็อยากให้ความรู้จริงๆก็หาศึกษาความรู้มาเพิ่มเติม นะครับแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับอันนี้ผมก็ไม่ได้เข้าร่วมความรู้ของใครแต่ว่าแค่อธิบายให้ฟังนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยคนเล่นเก่งขึ้นเยอะนะครับ ทีนี้นะครับ จุดสังเกตนะครับ วิธีการดูนะครับ วิธีการดูง่ายๆเลยครับ ถ้าเป็นว่านเนี่ยเก่งมากนะครับ จริงๆดูไม่ยากถ้าเป็นว่านนะครับ ถ้าเป็นว่านทำยังไงถึงให้เป็นว่านก็พยายามศึกษาว่านเยอะๆของปัตตานีนะครับ จริงๆว่านของปัตตานีเนี่ยเขามีเอกลักษณ์ของเขานะครับ ทั้งเก๊และแท้ก็จะมีเอกลักษณ์นะครับ เก๊ก็ในพื้นที่แท้ก็ในพื้นที่แต่ก็จะมีเอกลักษณ์ของเก๊ก็จะมีเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งของแท้ก็จะเป็นเอกลักษณ์อีกแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นศึกษาบ่อยๆนะครับแค่นั้นเองนะครับอันนี้ผมอธิบายพื้นฐานของการเล่นว่านด้วยนะครับ นะครับพระพวกนี้นะครับ เวลาของเก๊เนี่ยเขามีการตอดพิมพ์ นะครับ ซึ่งการตอดพิมพ์เป็นเรื่องธรรมชาติครับ ความเต็มของพิมพ์มันไม่ครบ นะครับ ลักษณะความเต็มของพิมพ์มันไม่ครบนะครับ มันไม่ครบยังไงนะครับ ส่วนใหญ่เวลาตอดพิมพ์มันก็จะไม่ครบแบบนี้ นะครับ นะครับ มันไม่ครบแบบนี้ นะครับตอดพิมพ์ไปบางครั้งนะครับ มันก็จะไม่เต็มมาแบบนี้ นะครับ ตอดพิมพ์ไปบางทีมันก็อดนะครับ มันก็อดมันก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ ตอดพิมพ์ไปนะครับ แล้วมันไม่สวย นะครับ มันก็จะเป็นในลักษณะแบบเนี้ย นะครับ ทีนี้เข้าใจใช่ไหมครับ การตอดพิมพ์นะครับ หรือการทำเก๊ออกมาเนี่ย ในลักษณะของทำเก๊ออกมาเนี่ย มันเป็นในลักษณะแบบไหน นะครับ ในลักษณะแบบไหน นะครับ เพราะฉะนั้นก็ นะครับ อันนี้แท้นะครับ องค์สีดำนี้แท้นะ ผมจะให้ดูว่า นะครับ ผมจะให้ดูว่า นะครับ อันนี้แท้นะ แต่ว่านี่ย้อนยุคนะครับ อันนี้ผมจำปีไม่ได้แล้ว นะครับ ผมจำปีไม่ได้ว่าออกวัดไหนนะครับ ใส่ตัวหน้าที่สังกติ ผมจำไม่ได้นะครับ อันนี้ปลาแท้นะ ผมเอาไม้ดูว่า เห็นไหมพอปลาแท้นะครับ แล้วพอไปเจอปลาเก๋นะครับ พอไปเจอพวกเก๋ นะครับ มันก็จะแบบ นะครับ อันนี้ผมให้ความรู้ครับพอดีมีรายการจองไว้นะครับ ต้องขออนุญาตด้วยแล้วกัน นะครับ ตอนต้นรายการทางไลฟ์ผมจะให้ความรู้นะครับ ถ้าผมเปิดราคาผมเปิดราคาพี่พิมพ์ผิดตามราคา นะครับ ขอบคุณมากที่สอบถามนะครับ นะครับ พอของเก๊มาเราก็ทราบเลย นะครับ ว่าของเก๊มันเป็นแบบไหน นะครับ อันนี้ผมให้ดูคร่าวๆเนาะ ผมให้ดูว่าป้าเก๊ป้าตอดพิมพ์กับป้าแต้เนี่ยมันต่างกัน นะครับคร่าวๆนะครับ เพราะว่าผมแนะนำพี่ๆอยู่ตลอดอยู่แล้วครับ อันนี้ผมบอกก่อน นะครับ อันนี้คือแต้นะ แต่คนละวัดกัน นะครับ นี่คือแต้นะ เห็นไหมพอเป็นพระแต้นะครับ พอเป็นพระแต้เนื้อพระแต้มันต่างกันไหมกับของเก๊ ต่างกันนะ เห็นไหม เห็นไหมครับ องค์ที่สองอันแต้นะ องค์ที่สองออกถ้าผมจำไม่ผิดก็กม27นะถ้าผมจำไม่ผิดนะพี่ นะครับ แต่เป็นพระแต้นะ นะครับ เป็นพระแท้ที่ทางวัดก็ได้สบายย้อยไปด้วยก็ได้เสิ่นเจิ้นไปด้วย แต่ว่าทางวัดก็ได้ไปน้อยพอน้อยปั๊บก็ตอดพิมพ์มาใหม่ก็สร้างขึ้นมาแล้วก็ปลุกเสก นะครับก็เป็นพระแท้ครับ พระแท้คือไม่ได้ปลุกเสกคือสร้างนอกวัดไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพระภิกษุสงฆ์เงินก็ไม่ได้เข้าวัด นะครับ เอาตรงนั้นแล้วกัน นะครับเห็นไหมครับการตอดพิมพ์เนี่ยถ้าเขาทำดีๆเนี่ยเนื้อมันจะเหมือนกัน นะครับผมจะให้ดูนะระหว่างแท้กับตอดพิมพ์เนื้อมันจะเหมือนกัน นะครับ อันนี้ทำความเข้าใจไปเรื่อยๆครับอย่าไปซีเรียสมันมาก ฟังแล้วก็ทำความเข้าใจไปเรื่อยๆผมว่าสักวันเดี๋ยวเราก็เข้าใจ นะครับเหมือนกับผมนี่แหละผมก็พยายามทำความเข้าใจนะครับซื้อเจ้าปลาเจ้าที่ไหนก็ได้ไม่ต้องเจ้าจากผมก็ได้นะครับ เจ้าที่ไหนก็ได้แต่เจ้าแล้วให้มีความรู้อะครับดีที่สุดแต่เจ้าแล้วไม่มีความรู้นะครับถือพระองค์หนึ่งนะครับเราศรัทธานะครับก็จริงแต่ว่าอย่างน้อยเราก็มีความรู้เนี่ยนะครับเราจะช่วยได้เยอะนะครับ เดี๋ยวหาแว่นแป๊บนึงนะ พอดีรีบมาไลฟ์นะครับเวลาไม่ทันแบตก็ไม่มีไม่มาก นะครับแบตมีน้อยมาก แล้วก็รีบชาร์จแบตแล้วก็มาเปิดไลฟ์ให้พี่ๆก่อนกลัวรอนาน นะครับขอไปด้วยแล้วกัน นะครับทีนี้มาดูความคมชัดหน่อยแล้วกันคือพระเนี่ยส่วนใหญ่พระแท้เป็นเรื่องธรรมดาครับไม่มีใครสร้างพระแท้ไอ้พิมพ์ไม่สวยหรอกนะครับเขาต้องสร้างพิมพ์ให้มันสวยอยู่แล้วครับเพราะว่าอะไรเพราะมันเป็นพระแท้นะครับจุดสังเกตอันดับแรกนะครับผมเวลาดูพระสะบ้าย้อยเนี่ยส่วนใหญ่ผมดูตาครับ ผมดูตาเพราะฉะนั้นใครส่งพระมาให้ดูผมก็ดูให้ไม่ได้นะครับเพราะผมไม่ได้ส่อง นะครับอันนี้ผมพูดตรงๆนะครับเพราะผมไม่ได้ส่องก็ทำความเข้าใจเองผมจะดูเมตตานะครับเมตตาจะมีกรอบนะครับแต่อันเนี้ยมันขึ้นผมเรียกลาจริงๆมันก็คือความชื้นของว่านสวัสดีพี่ประเสริฐลือบัณฑิตกุลสวัสดีพี่ติ๊กปอเปียงสวัสดีพี่เมืองปอนปรีสวัสดีพี่ป้อไอนะครับสวัสดีพี่ นะครับพี่แมวน้อยนะครับสวัสดีครับพี่ตาลนะครับพี่ออโดรสนะครับเจอแล้วขอบคุณมากคุณวาสนาพี่หนุ่มนะครับพี่ปงปัตนะครับพี่ปงปันนะครับสวัสดีครับน้องอรุณนะครับ
พี่ออสโอรสพี่วาสนา
พี่บ่าวชายนะครับพี่ธีรยุทธ์กองจันทร์นะครับ
พี่เป่าชาย พี่ต้น
น้องต้นนะครับ
พี่นายจักรพัฒน์นะคะ
นะครับพี่นายจักรพัฒน์นะครับขอโทษด้วยนะครับ ทักทายไม่ทั่วถึงเพราะว่ากำลังเล่าเพลินเลย
คุณต้นว่ามองตารู้ใจเหรอ
นะครับ มองตารู้ใจจริงก็คืออันดับแรกผมดูตาก่อนครับเพราะว่าตามันเป็นส่วนที่มันลึกที่สุดนะครับพอส่วนที่ลึกที่สุดเนี่ยเวลาก็ตอดตามาเนี่ยนะครับจริงๆพิมพ์มันก็ไม่เหมือนหรอกครับแต่เวลาก็ตอดตาเนี่ยตอดยังไงก็ไม่เหมือนเห็นไหมครับร่องมันจะไม่เหมือน นะครับตอดยังไงก็ไม่เหมือน นะครับสองหลังด้วยครับ เดี๋ยวไปทีละอย่างแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปทีละอย่าง
ส่องให้นะคะสวัสดีพี่ดีชั่วด้วยนะคะ
นะครับเดี๋ยวส่องให้ นะครับเพราะตอนนี้หลังนะครับจะมีอยู่เคอยู่จุดหนึ่งที่ก็ตำจุดออกมานะครับมันจะมีตัวตอดอยู่แต่ว่าผมไม่มีจุดนั้นเพราะว่าช่วงหลังผมไม่ค่อยได้ติดตามเรื่องเคมากเท่าไหร่เพราะว่าผมถือว่าเรียนอะไรไม่เท่านะครับสองพระแท้ครับนะครับดูพระเก๊ไปก็ไม่เท่ากับสองพระแท้ นะครับแค่นั้นเองนะครับผมก็เลยไม่ค่อยได้ติดตามแต่ว่ามันมีตำหนิอยู่ข้างหลังที่เป็นการถอดพิมพ์นะครับผมพอทราบอยู่จริงๆเรื่องเก๊ฝีมือนะครับก็ติดตามฝีมืออยู่บ่อย นะครับเพราะว่าเราติดตามด้วยความรู้นะครับอันนี้ผมจะบอกจุดที่ผมดูนะครับผมดูตาก่อน นะครับผมดูตาก่อนอันดับที่สองนะครับลักษณะพระมีหดบ้างมีใหญ่บ้างมีล่ำบ้างผมไม่ได้ซีเรียสว่านแต่ละครกไม่เหมือนกันการแห้งการหดตัวไม่เหมือนกันนะครับผมเคยเช่าบ้านดีมาครั้งละ100 องค์เนี่ยนะครับมันก็ไม่เหมือนกันผมเช่าตุ้งคานะครับมาตีละ200 องค์นะครับ200 องค์เทียบว่านกันแล้วเนี่ยครับพิมพ์เดียวกันแต่การหดตัวการบิดเบี้ยวการแห้งไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับไอ้ใหญ่มั่งเล็กมั่งบวมมั่งอะไรบ้างนะครับผมว่ามันไม่ใช่สาระสำคัญถ้าเราส่องแล้วเนี่ยเราทำความเข้าใจให้มันถูกต้องนะครับถ้าเป็นว่านนะครับอันนี้ผมกล้าพูดได้เลยนะครับเอาทุกว่านมาเทียบได้เลยนะครับแม้กระทั่ง97บล็อกเดียวกัน นะครับโอกาสที่ บวมเนี่ยเราเอาพื้นฐาน นะครับเราเอาพื้นฐานนะครับสิ่งที่สำคัญหลังจากตาเนี่ยนะครับจริงๆผมจะส่องที่ปาก นะครับ ผมจะส่องที่ปากเสียดายองค์นี้นะครับมันชื้น นะครับการเก็บเขาเก็บชื้น นะครับเสียดายที่ไม่เห็นนะครับจริงๆมันจะมีเนี่ยนะครับจะมีเส้นอยู่ที่มุมปาก นะครับ บ้านนี้ผมเคยแบ่งมาแล้วนะครับ ผมเคยแบ่งมาแล้วนะครับเมื่อก่อนนะแล้วก็เหลือ12องค์นะครับแล้วผมไปก่อแบ่งมานะครับอีก2องค์นะครับวันนี้ผมมีแบ่งแค่องค์เดียวนะครับแล้วก็เก็บไว้องค์หนึ่ง นะครับจริงๆบ้านนี้เขามีเยอะแต่เมื่อก่อนเนี่ยผมไปแบ่งมานานแล้วนะครับก่อนไลฟ์สดอีกนะครับน่าจะร่วมมา6 ปีได้นะครับ ที่แบ่งมานะครับแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ไปเช่ามาเลยแต่พอดีบังเอิญว่าช่วงนี้ปลามันหาไม่ได้แค่นั้นเองนะครับก็เลยเอามารื้อฟื้นความจำกันหน่อย นะครับ นี่ นะครับเส้นแขน นะครับสังกตินะครับสังกติรัดประกฏน่ะนะครับสังกติแล้วก็รัดประกฏพวกเนี้ย นะครับก็ต้องมีความคมชัดนะครับสำคัญที่สุด นะครับพวกนี้สำคัญมากๆ นะครับขอโทษด้วยนะครับผมเพิ่งกลับมาไลฟ์ครั้งที่2นะครับหยุดสงกรานต์ไป แล้วก็มือเนี่ย ไม่ชินนะครับไม่ชินในการซูมนะครับถ้าชัดบ้างไม่ชัดบ้างก็ขอไปด้วยนะครับเส้นที่เท้า นะครับเส้นที่เท้าเนี่ยนะครับจะสังเกตว่า ไม่ได้เป็นเส้นที่ นะครับตำแบบลวกๆนะครับหรือกรีดเอาแต่ว่ามันเป็นรอยกล้ามเนื้อนะครับรอยกล้ามเนื้อจริงๆนะครับรอยกล้ามเนื้อจริงๆนะครับที่ขาดไม่ได้คือบัวครับปกติว่านคุมองค์น่าดูไหม ปกติ
ปกติยายว่านคลุมโองหน้าดูง่ายไหมครับ
น่าดูง่ายไหมจริงๆ
หมายถึงว่าหน้าใบหน้าดูง่ายหรือเปล่า
ยังไงนะ ใยว่านกลุ่มใช่ไหม จริง ๆ แล้วนะครับ ผมไม่ค่อยชอบพวกใยว่านกลุ่มนี้ <laughs> ถ้าพูดตามหลักจริงๆนะพระที่ผมใช้อยู่เนี่ยอย่างสะบ้าย้อยเนี่ยผมเลือกที่จะไม่มีใยว่านกลุ่มแต่ว่านะครับ คือของแกชื้นจริงๆว่าแกใส่ถุงไว้แล้ววางไว้บนหิ้งอะนะวางรวมๆไว้ นะครับ แล้วมันเป็นใยว่านแบบเนี้ย นะครับ บัวสำคัญครับ บัวสำคัญเพราะว่าทุกวันนี้ผมนั่งดูของเก๊นะครับ ต่อให้ตอดดีแค่ไหนนะครับ แต่ว่าบัวเนี่ยมันเหมือนมากรีดเอานะครับ คือแต่งเงา นะครับ มาแต่งเงาแบบ มันไม่มีความเป็นธรรมชาติ นะครับ ลองสังเกตดูบัว นะครับ บัวที่มันเป็นความธรรมชาติของบล็อกจริงๆอะนะครับริ้วกรอบบัวเนี่ย มันมีความคม มันมีความมน มันมีความทำเป็นธรรมชาติอะนะครับ คือของแท้เนี่ยมันเป็นความธรรมชาติอะแต่พอเรา มาดูของที่เขาทำเก๊ออกมาเนี่ย มันเหมือนเขาแต่งกุนเตียนแล้วก็เอามีดมากรีดอ่ะ นึกออกไหมนะครับ เหมือนแต่งกุนเตียนเอามีดมากรีด นะครับ พวกนี้มันต้องเป็นหุ่นเตียนนะครับ ก่อนที่จะมาตอดบล็อกใหม่อีกทีนึง อาจจะเอาหุ่นเตียน อาจจะเอาขี้ผึ้งอาจจะเอาดินเหนียวอะไรก็ได้ นะครับ นะครับ เพราะผมก็เลยบอกว่าของเก๊เนี่ยเขายังมีการแต่งนะ คือเขายังมีการแต่งของบัวของเส้นบัวเนี่ย นะครับ ให้มันคล้ายๆกัน แต่ถ้าไม่แต่งก็จะเละแบบเนี้ย คือตอดพิมพ์มาแล้วเนี่ย ถ้าไม่แต่งบัวมันก็จะเละแบบนี้ เพราะมันเป็นการตอดพิมพ์อ่ะพี่ นะครับ มันเป็นการตอดพิมพ์ซ้ำไปเรื่อยๆอ่ะนะครับ มันก็จะไม่เหมือน นะครับ มันก็จะไม่เหมือน นะครับ อย่างนี่ฝีมือนี้นะครับ ฝีมือนี้ตอดพิมพ์มาแล้วตำว่านดำด้วยตำว่านแดงด้วย จริงๆว่านดำกับว่านแดงออกคนละปีกัน แต่ดันบล็อกเดียวกันเลยนะครับบล็อกเดียวกันเลยตำเก๊ออกมาบล็อกเดียวกันเลยค่ะดูตำหนิ นะครับ ดูตำหนิเหมือนกัน นะครับ นะครับ อันนี้ก็ลักษณะบัว นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใช่ถ้าไม่แต่งก็มันจะไม่ชัดนะครับ ถูกต้อง นะครับ ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังบัวก็เต็มบ้างไม่เต็มบ้างนะครับ ก็เป็นธรรมชาตินะครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่าการกดด้านหลังเนี่ยมันเป็นแบบนี้นะครับ ผมบอกก่อนนะครับ ปลาเนี่ยใช้วิธีการหยิบออกจากบล็อกเนี่ยลายนิ้วมือจะติดที่ฐานเนี่ยค่อนข้างเยอะฐานนี่จะเป็นแอ่งแบบนี้เลยนะครับ ธรรมชาติถ้าเราเห็นปลาที่แห้งดีๆนะครับ ฐานนี่จะแอ่งแบบนี้เลย นะครับสักครู่นะ นะครับฐานจะเป็นแอ่งแบบนี้ นะครับ ฐานจะเป็นแอ่งแบบนี้เลยนี่คือถือว่ามันเป็นธรรมชาติ นะครับฐานมันจะแอ่งแบบนี้เลย เพราะว่ามันเกิดจากการหยิบจำได้ไหมครับที่ผมเคยคุยเรื่องเดือยปลาว่านเนี่ยตอนออกจากบล็อกเนี่ยนะครับพูดกันตรงๆอะครับ มันก็จะมีความชื้น มันก็จะมีความไม่แห้งพอมีความไม่แห้งเนี่ยนะครับ เวลาเราโดนมือปั๊บเนี่ย ส่วนบัวด้านหลังเนี่ย โอกาสที่มันติดไม่ชัดเนี่ย เป็นเรื่องปกติ อันนี้สำหรับผมเป็นเรื่องปกติ นะครับ แต่อย่างน้อยคือมันต้องติด ผมเคยเจอองค์ที่ไม่ติดเลยก็มีครับ นะครับ เส้นกรอบนะครับ เส้นกรอบเนี่ยต้องมี นะครับมีมากมีน้อยด้านหลังไม่สำคัญแต่ด้านหน้าต้องมี นะครับ นะครับด้านหน้าไม่ต้องมี นะครับคือด้านหน้าไม่มีแต่จริงๆแล้วนะครับพระเวลาเขาตอดพิมพ์นะครับสิ่งที่สำหรับผมเนี่ย นะครับสิ่งที่ผมดูที่สุดเลยนะครับผมจะตะแกรงดูแบบนี้นะครับ ผมจะดูกรอบบัวไอ้กรอบฐานล่างบัว กรอบเนี้ย นะครับผมจะดูกรอบเนี้ยถามว่าทำไมผมดูกรอบนี้นะครับ กรอบเนี้ยมันจะเป็นตัวตัดนะครับจะเป็นตัวตัด นะครับมันจะตัดลง นะครับ มันจะตัดลงนะครับ <laughs> ซ้อน นะครับมันจะตัดลงนะพอมันจะตัดลงปั๊บเนี่ยนะครับเวลาเราไปดูของเก๊เนี่ยนะครับเห็นไหมมันจะหม่น นะครับเห็นไหม เห็นตัวฐานไหม นะครับพอเราดูของเก๊เนี่ยหรือของตอดพิมพ์เนี่ยฐานมันจะหม่น นะครับพอเราไปดูของเก๊เนี่ย นะครับเราดูของเก๊แบบไหนก็ได้ฐานมันจะหม่น นะครับ นี่คือจุดดูของผมอีกอย่างนึงนะครับจริงๆเมื่อก่อนผมดูแบบนี้เลย นะครับเมื่อก่อนผมดูแบบนี้เลยผมดูฐานเลยผมขี้เกียจส่องอันนี้ผมพูดตรงๆนะผมขี้เกียจส่องนะครับบางทีผมขี้เกียจส่องนะครับดูก้นนะดูก้นมันจะไม่เห็นธรรมชาติ นะครับดูก้นจะไม่เห็นธรรมชาตินะครับจะมีบางส่วนนูนบ้างเห็นบ้าง นะครับผมไม่ดู นะครับนี่ นะครับจะไม่เห็น นะครับนี่คือสิ่งที่ผม นะครับอันนี้ผมบอกก่อนนะมันเกิดจากความรู้ที่ผมโดนพระเก๊มาด้วยแล้วก็ศึกษาด้วยตัวผมเองด้วยนะครับ นะครับแล้วมาดูนะครับมาดูของเขานะครับ มาดูความเป็นจริงของเขาที่แอบ ผมให้ดูความ นะครับความแม่น นะครับผมให้ดูกรอบตัด นะครับผมให้ดูกรอบตัด นะครับ นะครับนี่ผมให้ดูนะ ครับผมให้ดูขอบตัดนี่คือความเป็นจริงนะครับความเป็นจริงของว่านนะครับคือจริงๆมันใช้ได้ทุกรุ่นเลยนะครับมันใช้ได้ทุกรุ่นเลยคือสิ่งที่ผมอธิบายพี่ๆฟังเนี่ยมันใช้ได้ทุกรุ่น นะครับใช้ได้ทุกรุ่นเพราะว่าของเก๊มันตอดพิมพ์ นะครับพอของเก๊ตอดพิมพ์เนี่ย นะครับผมพยายามสอนเสมอว่าพยายามดูกรอบที่มันตัด slope อันนี้เป็นเก๊ M16 ที่เก๊ไม่ดี นะครับเก๊ดีก็มีแต่เอาที่เก๊ไม่ดีนะครับจำได้ไหมครับเมื่อกี้อ่ะพระเนี่ยผมให้ดูกรอบตัดอันนี้ก็เหมือนกันครับจริงๆของเขาเนี่ยมันจะเป็นกรอบ slope แบบนี้นะครับตามมุมแบบเนี้ย slope ขึ้นมานิด นะครับ เป็นบล็อกแต่ว่าเวลาพระที่เขาตอดพิมพ์เนี่ยนะครับมันจะหม่นนะครับแล้วก็จะมีร่องน้ำนะครับมันจะมีร่องน้ำ นะครับร่องน้ำเพื่อตอดพิมพ์ นะครับ นะครับร่องน้ำกับเนื้อเล็ดเนี่ยคนละอย่างกันนะครับร่องน้ำกับเนื้อเล็ดคนละอย่างกันเดี๋ยวจะงงร่องน้ำกับเนื้อเล็ดนะแต่ว่าอันนี้ผมแค่มายกตัวอย่างว่าจริงๆถ้าเรามีความรู้รุ่นเดียวนะครับเราก็จะมีความรู้ไปอีกหลายๆรุ่นนะครับคือว่านมันสไตล์ว่านมันเล่นได้หรอกครับมันเล่นไม่ยากแต่ว่าเราเนี่ย แค่เรารู้สึกว่า ยังไงอะครับเราแค่รู้สึกว่า เราต้องการองค์นั้นน่ะแต่ว่าดันว่ามันเก๊อะนะครับแต่เราอยากต้องการอะนะครับอันนั้นคือความอยากของเราล้วนๆน่ะนะครับแล้วก็เราก็ลืมที่จะศึกษาไป นะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านสวัสดีแฟนเพจทุกท่านนะครับอันนี้ก็สอดแทรกไปนะครับในความรู้และกันของพระเก๊นะครับ อันนี้ขออนุญาตจริงๆนะครับผมเองก็ แบ่งปันให้พี่ๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ ขออนุญาตเอาตามเน็ตแล้วกันนะเพราะมียอดองค์เดียวครับนะครับ นะครับ
พี่รอพิมพ์ผิดตามราคานะคะ
ใช่ นะครับเพราะเดี๋ยวบาปนะครับผมซื้อมา2องค์นะครับแต่ขอเก็บไว้สักองค์เพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็แบ่งพี่ๆแฟนเพจไปแบบเยอะแล้วเหลือให้ลูกแค่2องค์นะครับแล้วก็ ผมเองก็รู้สึกว่ายังอยากจะเก็บให้ลูกไว้อีกนะครับเพราะว่า ในสมัยที่ผมเล่นผมเริ่มเล่นราคา250 350นะครับแล้วก็พอมีประสบการณ์ก็500 600ก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆ800 900นะครับเล่น750นี่เล่นอยู่นานมากเล่นอยู่2ปีได้นะครับราคาที่เล่นนะครับแล้วก็ขยับมาพันกว่าปัจจุบันก็2,000กว่าแล้วนะครับราคาที่เขาเล่นกันหนานะครับไม่ได้เกี่ยวราคาที่ผมจะเปิด